วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เก่งจริงชิงค่าเทอมวันนี้ พบกับเด็กเก่งหัวใจนักพัฒนา ที่แบกความฝันการเป็นนักพัฒนาชุมชน และความหวังของตากับยาย
สู้หลานสู้
วันนี้กับการมาสู้เพื่อทุนการศึกษาไปเรียนต่อด้านการพัฒนาชุมชน
สวยแล้ว
ยากมากเลย
น้องฟิล์มจะคว้าค่าเทอม ห้าหมื่น บาท เพื่อสานฝันได้หรือไม่ ร่วมเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้ไปพร้อมกันได้เลย
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
เก่งจริงชิงค่าเทอม
เจอกันทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นทางช่องวัน
ครับผม
อ่ะวันนี้ถ้าได้นะครับเก่งจริงชิงค่าเทอมนะครับถ้าทำได้ก็รับไปเลยครับทุนการศึกษา
ห้าหมื่นบาท วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
ทั้งสามท่านพร้อมแล้วนะครับ
commentator ที่จะมาให้กำลังใจเด็กเก่งของเราในวันนี้ท่านแรกรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชชชมพูนิชท่านที่สองนักแสดงผู้มากความสามารถฟิล์มฉัตรดาวสิทธิผลและท่านสุดท้ายกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายงานออกแบบผลิตภัณฑ์แห่งบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนสมสกุลแสงสุวรรณ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับคุยกับน้องฟิล์มหน่อยดีกว่า
อ่าคุยกับน้องฟิล์ม
เคยดูรายการเรามาก่อนบ้างไหมครับ
ดูค่ะดูบ่อยค่ะคุณแม่ชอบตัวฟิล์มก็ชอบค่ะ
อ่า
เด็กๆเรียนวิชาอะไรเก่งไหมครับ
ฟิล์มชอบภาษาไทยก็ชอบนะคะภาษาไทยก็ชอบแล้วก็ศิลปะก็ชอบแต่เป็นคนค่อนข้างตั้งใจเรียนค่ะตั้งใจเรียน
แสดงว่าเรียนเก่งที่เนี่ย
ก็พอพอโอเคค่ะ
แต่ว่าต้องนั่งนั่งหน้าห้องเลยไหม
นั่งหน้าห้องค่ะนั่งหน้าห้องแบบนั่งแถวที่หนึ่งหนึ่งสองไม่เคยเกินเลยค่ะก็ประมาณแบบนั่งแบบนั่งจ้องอาจารย์แบบอืม
นั่งข้างหลังสบายกว่าเยอะอย่างลุงผมเอาวันนี้น้องฟิล์มจาก
ยโสธร
เราไปดูภาพชีวิตของน้องฟิล์มกันครับ
ครับ
ผมโตมากับตาและยายในหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านดอนกลอง หมู่บ้านผมเกือบทุกบ้าน ยึดอาชีพจักสานและทำไร่ทำนาเป็นหลัก ทุกสิ่งที่นี่หล่อหลอมผม ให้มีความฝันอยากเรียนเป็นนักพัฒนาชุมชน เพื่อกลับมาพัฒนาชุมชน พัฒนาบ้านเกิดของผมต่อไปครับ ผมนายนรากรชูรัตน์ชื่อเล่นฟิล์มครับ อายุ สิบเจ็ด แล้วครับ เรียนอยู่โรงเรียนยโสธรพิทยาคม ตอนนี้อยู่ม หก แล้วครับ ผมอาศัยอยู่กับตากับยาย ส่วนพ่อแม่และน้องอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่ผมต้องมาอยู่กับตากับยาย เพราะว่าตอนเด็กๆ พ่อแม่ไปทำงานในเมืองครับ แล้วก็เอาผมมาฝากไว้กับตากับยาย ก็เกิดความผูกพัน แล้วตอนนี้ท่านก็แก่มากแล้ว ผมก็เลยต้องมาอยู่ดูแลท่านครับ ทุกวันผมก็จะจะมาช่วยยายจักสาน
ยายชื่อนางเขียนศรียุทธเป็นแม่ยายของน้องฟิล์ม เขาก็ซอยแบ่งเบาภาระจากยายดีมาเลยค่ะ ก็คือทำเบิดทุกอย่างซุมื้อล่ะค่ำมาแล้วก็มาสานให้ ยายใส่หยังแล้วก็เฮ็ดของเราก็นี่ล่ะยายก็บอกว่าสานตีบซอยแม่แน่แล้วก็ใส่เฮ็ดให้ซอยยายนี่ล่ะดีอยู่ก็พาน้องฟิล์มเฮ็ดตามออเดอร์เพิ่นสั่ง
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่ได้รับออเดอร์มาให้ทำกระติบข้าว สิบ ลูกครับ เป็นงานสั่งทำซึ่งจะเป็นงานที่ปราณีตมากครับ ผมก็ไปทำงานที่ที่กลุ่มสตรีของหมู่บ้านเลยครับ แล้วก็ได้เงินมา สองพัน บาทครับ แล้วก็แบ่งแบ่งให้ยายใช้ ห้าร้อย แบ่งให้ตาใช้ ห้าร้อย บาท ส่วน หนึ่งพัน บาทเก็บไว้ใช้ไปโรงเรียนครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ผมก็จะมาช่วยตาทำงาน มีการหลกก้า มีการถอนหญ้าด้วยฮะ
เขาแบ่งเบาภาระตากับยายเยอะเลย สุดทุ่มมือนี่ก็มีนี่ประมาณแสนหนึ่งสิ่งปีละหมื่นซุมือนี่ก็เงินก็บ่ค่อยพอใช้หรอกครับ ยังบ่ฮู้เลยว่าสิหาเงินจากไสเออมามาส่งหลานเรียนนี่ล่ะ ตาจบป สี่นั่นอยากเห็นหลานเขารับปริญญาครับ โอ้ยอยากเห็นเขาถึงฝันกลับมาพัฒนาบ้านเราบ้าน
ความฝันของผมก็คืออยากจะเป็นนักพัฒนาชุมชนครับ เพื่อกลับมาพัฒนาชุมชน พัฒนาบ้านเกิดของผมต่อไปครับ มารายการเก่งจริงชิงค่าเทอมถ้าได้ตังค์ส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยยายกับตาใช้หนี้ครับ เพื่อลดภาระ ของตากับยาย เพราะว่าตากับยายก็แก่มากแล้วครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งผมก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาครับ
ให้หลานใจสู้ตั้งใจดีๆให้หลานได้ความสำเร็จสู้หลานสู้ สู้ สู้
มาเลยอ่าน้องฟิล์ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องฟิล์มครับชื่อนรากรชูรัตน์ครับปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนยโสธรพิทยาคมจังหวัดยโสธรครับ
อ่า มือนี้มากับไผ่มือนี้มากับไผ่อาจารย์บ่น่ะ
วันนี้มากับคุณครูครับ
คุณครูครับสวัสดีครับ คุณครูก็น่าคุณครูคุณครูเนาะ โอ้เป็นจังไหนนะคุณครูนักเรียนน้องฟิล์มนี่
เรียบร้อยแห้งครับ เรียบร้อยเป็นคนพูดน้อยครับ
เป็นคนพูดน้อย
แต่ถ้าได้ได้ทำอะไรแล้วก็เต็มที่ครับ
อาจารย์มองมุมนี้ยังไงครับ เด็กต่างจังหวัดที่บอกว่าด้อยโอกาสทางการศึกษาเนี่ย
ผมอยากบอก แฟนๆรายการรวมทั้งน้องๆที่ติดตามรายการของเราอยู่นี่คือภาพชีวิตที่น้องๆอาจจะยังไม่เคยคิดว่าว่ามีอยู่จริงแต่นี่คือนี่คือความเป็นจริงและน้องฟิล์มก็ไม่ใช่เด็กไทยคนเดียวที่มีชีวิตแบบนี้ แล้วเราก็มีเด็กเก่งในรายการของเราอีกหลายคนที่เป็นแบบนี้จริงๆคืออยู่กับคุณตาคุณยาย แล้วก็ยังช่วยเหลือ โรงเรียนเป็น กรรมการสภานักเรียนอะไรต่างๆนี้คือเอาทุกอย่างจริงๆน่าจะยกย่องให้เป็นเยาวชนดีเด่นของยโสธรได้เลยนะเนี่ย
นอกจากเรื่องของตัวน้องเองแล้วอะอีกสิ่งที่สำคัญคือบุคลากรทางการศึกษาที่สนับสนุนน้องก็คือทางคุณครูด้วยทางโรงเรียนด้วยนะคะก็ขอบคุณจริงๆที่เหมือนเห็นศักยภาพน้องแล้วก็พยายามส่งเสริมน้องค่ะ
น้องฟิล์มผมว่ากระบวนการคิดของน้อง น่านับถือเลยนะครับ
อยากเป็นผู้นำชุมชนพัฒนาชุมชน
ใช่ครับน้องอยากให้ชุมชนของตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นทุกคนมีรายได้ เหมือนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเรารวยเรามีการศึกษาแล้วจบอยู่แค่นั้นอันนี้น่านับถือมากครับ
นะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีฝีมือจากการเครื่องจักสานนะคุณแชมป์
ครับ
เป็นกระติบข้าว
ใช่
อ่ามาเลยครับมาโชว์เลย บ้านอะไรนะลูกที่อยู่
บ้านดอนกลองครับ
บ้านดอนกลอง
ไหนน้องฟิล์มลองอธิบายให้ฟังหน่อยอะไรยังไงเนี่ยตรงนี้
ก็คือกระติบข้าวแบบธรรมชาติครับซึ่งไม่ไม่มีสีไม่มีสันไม่มีลวดลายครับแต่ผลิตภัณฑ์สมัยใหม่ในสมัยทุกวันนี้คนจะชอบสวยชอบงามครับก็คือจะใส่ลวดลายเข้าไปจะมีการย้อมสีสีจะจะเป็นสีเคมีครับแต่แต่ข้างในก็เป็นสี
ครับ ครับ
ธรรมชาติอยู่ครับจะเป็นจะย้อมแค่ข้างนอกครับ
ข้างนอก
จะสมัยใหม่ขึ้นมาอีกนะครับก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นมวยซิ่งภาษาอีสานเรียกว่ามวยซิ่งก็คือ
มวยซิ่ง
ที่นึ่งข้าวในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
ครับ
ไม่ได้ใช้หม้อนึ่งก็คือเอาซาวข้าวใส่แล้วก็เอาไปหุงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าใส่น้ำครึ่ง ครึ่งฐานเนี่ยครับ
โอ้นี่มันนวัตกรรมเลยนะเนี่ย
วิธีการนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เป็นนึ่งตรงนี้
น้องฟิล์มแบบนี้เราสามารถสั่งลวดลายได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
เห็นเป็นแบบเขียนเป็นตัวอักษรด้วยเนี่ย
ใช่ครับสั่งทำพิเศษได้เลยครับ
ลูกละเท่าไหร่
ขายปลีกทางทางกลุ่มก็จะขายปลีกประมาณใบละร้อยครับ
ขายปลีกใบละร้อย
ครับ
ใบละร้อยใบละร้อย
อันนี้เด้ เท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบครับ
อ่าร้อยห้าสิบลุงทุ่ง้เอาสองอันแล้วเด้อ
โอ
อันนี้สองร้อยครับสองร้อย
สองร้อย
อ่า
อ่าลุงทุ่งเอาอันนี้สองร้อย
โอ้นะ
เดี๋ยวได้ใจเย็นๆก่อน
โอ้เอาเอาไปที่หลายหลายร้อยแล้วนั่นน่ะ
โหกินเป็นกิโลข้าวเหนียวน่ะ เอออันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเอาให้ครบพันครบพันไปเนี่ย
ผมว่ายกโต๊ะไปเลยก็ได้นะ
อุดหนุนอุดหนุน ให้ได้ค่ารถกลับบ้าน
เออ
ยโสธรมันไกลเด้เออนั่งรถมาได้ค่ารถกลับบ้านโอเคป่ะพันหนึ่ง
ครับ
อันนี้ได้พันหนึ่งแล้วค่ารถอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
จะมาเก่งจริงกับเราด้วยวิชา
สังคมศึกษาครับ
อ่าเดี๋ยวกลับมาครับกับน้องฟิล์มยโสธรเก่งจริงชิงค่าเทอม
ชิงค่าเทอม